สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านดอนกลางนะครับ วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ครับ บั้งที่ 1 เจ็ดกุมารนะครับ 85 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 เจริญพร 310 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 3 เจ้าสัวน้อยนะครับ 420 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 เสือเฒ่า 390 คะแนนผ่านครับ เจริญพรนั่น 79 นะครับ เพิ่นก็เลยผ่านนะครับผม บั้งที่ 4 เสือเฒ่า 390 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 5 เทพตุตุนะครับ 370 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 6 อาวเถียนบวกตา 1000% นะครับ 470 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 7 ดาบยักษ์สั่งลุยนะครับ 385 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 8 น้องเจเจ วงเล็บนครทุ่งใหญ่นะครับ 285 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 9 แกแดยุคใหม่นะครับ 260 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 10 เฮียน้องสั่งลุยนะครับ 430 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 11 สามเทพครับ 210 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 12 เทพแมกนัม 99 นะครับผม 270 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 13 โพธิ์เจริญครับ 240 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 นครคลังใหญ่ 370 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 15 โกแก่นะครับ 395 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 16 ไพสีทอง 410 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 17 นครดงบังครับ 380 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 18 ทองภักดีครับ 415 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 19 กุหลาบขาวนะครับ 380 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 20 นครตาลสุมครับ 130 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 21 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ 345 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 21 พญายอ 168 นะครับ 270 คะแนนไม่ผ่านครับ เป็นบั้งไฟติดฐานนะครับ น่าเสียดายมากๆ นะครับผม บั้งที่ 23 นครภัคคะ 270 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 24 เขยวังหินนะครับ 370 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 25 สายสุดสั่งลุย 335 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 26 บุญผลานะครับผม เพิ่งจบไลฟ์สดไปเมื่อกี้ ลุงหลอดกับเบิ่งอยู่นะครับ เตะฐานพร้อมนะครับ กองก้นไปนะครับผม ล้มลำพร้อมนะครับผม ไหลอีกต่างหากนะครับผม บ่ผ่านนะครับผม เชิญรับประทานแล้วนะครับ ส่วนเวลาจริงลุงหลอดกับบ่ฮู้นะครับ เพิ่นปิดไลฟ์ลงไปแล้วนะครับผม เหลืออีกบั้งหนึ่งเพิ่นว่าสิจุดเบิ่งแสงอยู่นะครับ จุดเบิ่งลำโตนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว สิทุ่มหนึ่งมาแฮงแล้วนะครับผม ก็น่าสิหายจาวนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ